ดักวันนี้ผมจะมารีวิวสปริงเกอร์หมุนรอบตัว รหัสสินค้า สามหนึ่งสาม สปริงเกอร์ตัวนี้เป็นสปริงเกอร์เกลียวนอกขนาด สี่ หุ่นนะครับ ตัวสปริงเกอร์ทำมาจากพลาสติกชั้นดีนะครับ ทนต่อแดดและฝน ตัวสปริงทำมาจากสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมนะครับ รูให้น้ำให้มันทั้งหมด สี่ รูนะครับ รูแรกเลยเป็นรูขนาด หนึ่ง มิล แล้วก็รูที่สองเป็นขนาด สอง มิล แล้วก็ สองจุดห้า และรูที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็คือรูขนาด สามจุดห้า มิลนะครับ ความพิเศษของสปริงเกอร์ตัวนี้ก็คือมีตัวปรับปะทะน้ำนะครับ ข้อดีของการมีตัวปะทะนะครับ การมีตัวปะทะสามารถทำให้น้ำกระจายตกบริเวณใกล้ๆ โดยการหมุนตัวปะทะเข้ามา เมื่อน้ำพุ่งออกมากระทบกับตัวปะทะ มันจะทำให้น้ำแตกกระจายเป็นฝอยตกบริเวณใกล้ๆ แต่ถ้าเราอยากให้สปริงเกอร์นี้ให้น้ำได้ไกลขึ้น เราก็หมุนตัวปะทะออกมาครับ มันจะทำให้น้ำพุ่งได้ไกลขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าแต่ละรูของมันเนี่ยให้น้ำแตกต่างกันอย่างไร นี่คือภาพการใช้งานจริงนะครับ โดยเกณฑ์การวัดของเราใช้ท่อ พี วี ซี สูง หนึ่ง เมตร เปิดแรงดันบาร์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาร์นะครับ ที่หัว สามจุดห้า มิล ให้ระยะที่ สิบสอง เมตร การใช้น้ำประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูต่อไปเลยครับ ที่รูน้ำขนาด สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ระยะการให้น้ำอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร ปริมาณการให้น้ำอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับที่รูน้ำขนาด สอง มิลลิเมตร ระยะการให้น้ำอยู่ที่ สิบ เมตร ปริมาณการให้น้ำอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะ